ผู้หญิงชาวมุสลิมนะครับซึ่งไปเรียนที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด นะครับก็คงเป็นคำตอบนะ ว่าสหรัฐอเมริกานั้นให้การสนับสนุนนะโดยใช้หลักอะไรที่เรียกว่าแบ่งแยกและปกครอง ใช้คนในพื้นที่นั้นแบ่งแยกและใช้สิ่งที่ตามมาคือ New Media หรือสื่อใหม่ เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงทางความคิด ของคนในตะวันออกกลางโดยอ้างเรื่องของสิทธิเสรีภาพของสตรี นะครับโดยใช้สื่อไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวี นะครับในการสื่อสารเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดในตะวันออกกลางและผู้หญิงมุสลิมทั่วโลก เพื่อให้ประเทศนั้นเป็น democracy หรือเข้าข้าง ฝั่งของประชาธิปไตย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ มาเริ่มต้นสตาร์ทการต่างประเทศกันนะครับสำหรับการต่างประเทศมีประเด็นเชิงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจหลายเรื่องและหลากหลายเลยทีเดียวครับ รัฐบาลของสหรัฐอเมริกาก็มีการปรับคำแนะนำเรื่องของโควิด -19 นะอนุญาตคนฉีดวัคซีนครบแล้วส่วนกลุ่ม ไม่ต้องสวมหน้ากาก นะครับ รัฐบาลของประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะครับปรับเปลี่ยนคำแนะนำด้านสาธารณสุขนะอนุญาตให้ประชาชนฉีดวัคซีนโควิด -19 ครบถ้วนแล้ว นะครับพบปะกันในที่ร่มเป็นกลุ่มเล็กๆนะครับโดยไม่ต้องสวมหน้ากากป้องกันอนามัยแต่ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางที่ไม่จำเป็นและสวมหน้ากากปกปิดในที่สาธารณะนะครับในขณะที่ผู้ชายต้องสะดุ้งเลยทีเดียวฮะเพราะว่าพบอีกรายอาการแทรกซ้อนโควิด -19 ส่งผลทำให้องคชาตนะแข็งค้างหลายชั่วโมง นะครับพบอีกรายเป็นภาวะแทรกซ้อนนะครับหาได้ยากและน่าเจ็บปวดมาก นะครับจากการติดเชื้อโควิด -19 โดยคนไข้ชาวสหรัฐอเมริกานะครับคนหนึ่งมีอาการองคชาตแข็งค้างนานกว่า 3 ชั่วโมง ด้วยคณะแพทย์เชื่อว่าไวรัสคือต้นต่อทำให้ เลือดจับตัวเป็นลิ่มในอวัยวะเพศของเขาจากการศึกษาใหม่นะฮะที่มีการเปิดเผยก็เป็นอีกปรากฏการณ์ แปลกๆฮะในขณะที่อิตาลี ปรากฏว่าผู้ติดเชื้อโควิด -19 กล้าชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า 100,000 คนเตือนการกลายพันธุ์กระพือวิกฤตรอบใหม่ นะครับอิตาลีปรากฏว่า ผ่านก้าวย่างอีกหลักชัยอันน่าเศร้า นะครับยอดผู้ติดเชื้อแล้วเสียชีวิตอย่างเป็นทางการจากไวรัสโควิด -19 100,000 คนท่ามกลางคำเตือนการแพร่เชื้อของตัวกลายพันธุ์อย่างโหมกระพือการแพร่ระบาดในระลอกใหม่ นะครับราว1ปีแล้วนะฮะที่อิตาลีนั้นมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 แล้วก็ปรากฏว่าทางการสาธารณสุขของประเทศรายงานว่ามีคนเสียชีวิตเพิ่มอีก318 รายส่งผลทำให้ยอดผู้เสียชีวิตสะสมเพิ่มเป็น 100,000 นะ103 คนนะซึ่งก็มีตัวเลขเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์การคว่ำบาตรพม่าตอนนี้ UN และมหาอำนาจกดดันได้ผล นะครับทหารพม่ายุติปฏิบัติการปิดล้อมคนหนุ่มสาวหลายร้อยคนในย่างกุ้ง คนหนุ่มสาวพม่าหลายร้อยคนนะถูกกองกำลังนะครับด้านความมั่นคงปิดล้อมนะฮะในย่านแห่งหนึ่งในเมืองย่างกุ้งนะครับสามารถออกมาได้จากการเปิดเผยของนักเคลื่อนไหว หลังมีการเรียกร้องให้บรรดามหาอำนาจตะวันตกและสหประชาชาติให้ปล่อยตัวพวกเขาออกมานะครับจำนวนประชาชนหลายพันคนขัดขืนนะครับเคอร์ฟิวยามค่ำคืน นะครับบนท้องถนนเมืองหลักของพม่าเพื่อสนับสนุนบรรดาเยาวชนในย่านซานของบริเวณ จัดการชุมนุมประท้วงต่อต้านรัฐบาลในช่วง 1 กุมภาที่ผ่านมานะครับในขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะก็เสนอชื่อผู้หญิง2คนนั่งแท่น นะครับผู้บัญชาการกองบัญชาการทหารของสหรัฐอเมริกา นะครับประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาเสนอชื่อผู้หญิง2คนฮะสำหรับดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการ2กองทัพบัญชาการทหารของสหรัฐอเมริกานะครับโดยพวกเธอเป็นเพียงสตรี2คนและ3ในประวัติศาสตร์ที่ได้นั่งเก้าอี้สูงสุดเช่นนี้ในกองทัพของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ผู้พิพากษาของบราซิลนะครับคว่ำการตัดสิน ช่วยลูลานะครับพ้นการทุจริตเปิดทางชิงประธานาธิบดีปี 2020 ผู้พิพากษาสูงสุดของบราซิลนะครับคว่ำคำตัดสินของศาลชั้นต้น ที่ให้ประธานาธิบดีลูอิส อินาชิโอนะครับ มีความผิดฐานทุจริตรับสินบนซึ่งถือว่าเป็นใบเบิกทางให้อดีตผู้นำยังคงได้รับคะแนนสูงสุด สามารถลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีได้อีกครั้ง ในปี 2022 ที่จะถึงนี้ นะครับในขณะที่มาลาลายูซาฟโซ นะครับ เซ็นสัญญากับ Apple TV นะครับร่วมผลิตสื่อเพื่อเด็กและสตรี นะครับ มาลาลานะครับยูซาฟไซนะครับเด็กสาวชาวปากีสถาน ผู้คว้ารางวัลโนเบลนะครับสาขาสันติภาพ นะครับหลังรอดชีวิตจากกระสุนของนักรบตาลิบันได้เซ็นสัญญากับ Apple TV Plus นะครับเพื่อร่วมผลิตละครสารคดีที่มุ่งส่งเสริม เด็กและสตรีนะครับ Apple Plus แถลงว่าการเซ็นสัญญาของหุ้นครั้งนี้ ส่งผลทำให้เธอได้มีโอกาสใช้ศักยภาพในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะคอนเทนต์ที่เธอร่วมผลิตยังมีการ์ตูน แอนิเมชันนะครับ และละครซีรีส์สำหรับเด็ก นะครับด้าน มาลาลาวัย 23 ปียอมรับรู้สึกดีใจที่มีโอกาสให้สนับสนุนผู้หญิงคนหนุ่มสาวนักเขียนศิลปะ หลายคนในการสะท้อนนะครับมุมมองโลกในแบบที่ พวกเขาเห็น นะครับเขาได้เริ่มเขียนบทความนะสำหรับเธอคนนี้บนบล็อกของตัวเองเกี่ยวกับชีวิตประจำวันระหว่างที่มีชีวิตตั้งแต่อายุ 10 ขวบ แต่ชื่อเสียงของเธอได้กลับทำให้เธอถูกกลุ่มตาลิบันนั้นมีการหมายหัว นะครับสำหรับการสำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ดเมื่อปีที่แล้ว มาลาลาได้เริ่มผลิตสื่อสำหรับเด็กและผู้หญิงสตรีรวมถึงเปิดบริษัทนะครับผลิตรายการทีวีของตนเอง ซึ่งเธอก็ไม่เห็นด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการควบคุมผู้หญิงในตะวันออกกลาง ในขณะที่กองทัพพม่ามีคำสั่งนะครับปิดสำนักข่าวอิสระเสนอข่าวการประท้วง สำนักข่าวเอเจนซี่กับสำนักข่าวรอยเตอร์ รายงานว่ารัฐบาลทหารพม่ามีคำสั่งยกเลิกใบอนุญาตสื่ออิสระ 5 สำนักนะครับและปิดกั้นสำนักข่าวสำหรับ ที่มีความพยายามเพื่อไม่ให้เสนอข่าวประท้วงในพม่า นะครับเป็นการกวาดล้างเสรีภาพสื่อครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับหนังสือพิมพ์ The Guardian ของอังกฤษนะครับรายงานว่า สำนักข่าวของพม่า MRTV นะครับรายชื่อสำนักข่าวที่ถูกปิดนะฮะและใบถอนใบอนุญาต ได้แก่สำนักข่าวจิตซิมานะครับสำนักข่าวเสียงประชาธิปไตยเพื่อพม่า สำนักข่าวคิดมีเดียนะครับสำนักข่าวเมียนมานาวสำนักข่าว Seven Day News นะครับจากถ้อยแถลงระบุว่าสำนักข่าวถูกเพิกถอนใบอนุญาตเหล่านี้ จะไม่สามารถทำการเสนอข่าวนะครับหรือเขียนข่าวเผยแพร่ในรูปแบบใดๆบนทุกแพลตฟอร์มนะครับหรือการใช้เทคโนโลยีด้านการสื่อสารนั้นเด็ดขาดนะพม่าก็ปิดกั้นอย่างเต็มรูปแบบ จากสภาวะที่เกิดความวุ่นวายตอนนี้สภาวะเศรษฐกิจราคาน้ำมันลงฮะทองก็ต่ำที่สุดในรอบ 11 เดือนดาวโจนส์พุ่งหลังจากคองเกรสเห็นชอบแพ็กเกจเยียวยาโควิด -19 นะครับราคาน้ำมันขยับลง นะครับจากดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นส่วนวอลล์สตรีทปิดผสมผสานในขณะที่สภาคองเกรสมีกำหนดที่จะลงมติขั้นสุดท้าย นะครับเกี่ยวกับแพ็กเกจเยียวยานะครับความคืบหน้าดังกล่าวฉุดทองคำและแตะต่ำสุดในรอบ 11 เดือน ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเหตุการณ์ที่ Apple TV นะครับให้การสนับสนุนมาลาลาเนี่ยนะฮะซึ่งเธอก็เป็นผู้หญิงแหละนะฮะที่ได้รับการสนับสนุน นะครับในเรื่องของการต่อต้านตะวันออกกลางกลับเป็นเน็ตไอดอลนะครับเพราะว่าได้รับรางวัลโนเบลจากฝั่งของสหรัฐอเมริกา นะฮะก็ปรากฏว่า Apple TV ก็จะใช้เธอเป็นสื่อ ในการ sanction ตะวันออกกลางเรื่องการจำกัดสิทธิเสรีภาพของผู้หญิงในตะวันออกกลางเนี่ยเรื่องของศาสนาเป็นปัจจัยสำคัญ นะครับและในเชิงงานวิเคราะห์เหตุการณ์ในพม่า นะครับถึงแม้ว่า จะมีการกดดันให้พม่าปล่อยเด็กที่ทำการปิดล้อมไว้นะฮะแต่ก็ จนถึงขณะนี้พม่ายังคงมีการปิดกั้นสื่อถึง 5 สำนักเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับเรื่องของ ผู้หญิงชาวมุสลิมนะครับซึ่งไปเรียนที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด นะครับก็คงเป็นคำตอบนะ ว่าสหรัฐอเมริกานั้นให้การสนับสนุนโดยใช้หลักอะไรที่เรียกว่าแบ่งแยกและปกครองใช้คนในพื้นที่นั้นแบ่งแยกและใช้สิ่งที่ตามมาคือ New Media หรือสื่อใหม่ เป็นเครื่องมือในการเปลี่ยนแปลงทางความคิด ของคนในตะวันออกกลางโดยอ้างเรื่องของสิทธิเสรีภาพของสตรี นะครับโดยใช้สื่อไม่ว่าจะเป็นแอนิเมชันนะครับไม่ว่าจะเป็นทีวี นะครับในการสื่อสารเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางความคิดในตะวันออกกลางและผู้หญิงมุสลิมทั่วโลก เพื่อให้ประเทศนั้นเป็น democracy หรือเข้าข้าง ฝั่งของประชาธิปไตย ส่วนเหตุการณ์ในพม่าตอนนี้ก็มีกลุ่มกะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่งที่เข้าร่วมกับทหารพม่าก็มีการโพสต์ข้อความ นะครับที่จะทำการต่อต้านรัฐบาลทหารพม่าโดยอ้างว่าจะอยู่ตรงข้ามอยู่ฝั่งเดียวกับของประชาชนนะครับการปิดสื่อของพม่าโดยส่วนใหญ่สังเกตให้ดีฮะจะมีข้อความหัวข้อสำนักข่าวลงท้ายว่า ประชาธิปไตยนะเป็นสื่อที่เรียกร้องประชาธิปไตยนะครับแล้วก็เป็นสื่อที่อยู่ฝั่งขององซานซูจี การปิดตัวลงครั้งนี้ถึงแม้ว่าสหประชาชาติถึงแม้ว่าสหรัฐอเมริกา นะครับจะมีการคว่ำบาตร การปิดกั้น นะในเรื่องของสื่อก็ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับการปิดล้อม นะครับกลุ่มเยาวชนที่ต่อต้านทหารพม่าเนี่ย นะครับถึงแม้จะมีการปล่อยตัวแต่จนถึงขณะนี้การรัฐประหารนั้นทหารพม่าก็ยังคงไม่ยกเลิกยังคงเดินหน้า อย่างต่อเนื่อง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เจ็บปวดกว่าสิ่งใด เมื่อใครที่เคยดีต่อกัน มานานแสนนานต้องแปลเปลี่ยนไป หากเป็นเหตุผลที่คนหนึ่งทำผิดจนเกินอภัยก็ยังไม่น่าเสียใจ อย่างนี้ แต่นี่ก็เป็นเพียงแค่คิดเห็นแตกต่าง ถึงกับแบ่งฝ่ายแยกข้างเพียงนี้ทั้งที่ลึกๆในใจ ก็ยังรู้สึกอยากคืนดีเพียงมีทิฐิศักดิ์ศรี เบียดบัง ทำลายกำแพงที่มันกัน กลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดี ไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวานที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน พี่น้องที่รักทั้งหลาย นี่คือพลัง นี่คือจิตวิญญาณของลูกหลานไทย นี่คือชัยชนะของความสามัคคีที่มีต่อความขัดแย้ง นี่คือต้นแบบของการเสียสละ เพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ และนี่คือเสียงแห่งพลังของพ่อแม่พี่น้องชาว ทำลายกำแพงที่มันกัน กลาง ระหว่างหัวใจของกันและกัน ในเมื่อจุดหมายคือความดีไม่มีเหตุผลต้องทะเลาะกัน คิดถึงรอยยิ้มในวันวาน ที่เคยมี หันหน้าเข้าหากันจับมือประสานหัวใจ รักกันเถิดคนไทยนับแต่นี้ ลืมเรื่องที่เลวร้ายทำลายกำแพงใจที่มีด้วยรักศรัทธาและหวังดีต่อกัน